โรงเรียนบ้านโนนนกหอเพ็งแสนวิทยา สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1โรงเรียนบ้านโนนนกหอเพ็งแสนวิทยา ก่อตั้งขึ้นวันที่ 2 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2513 บนที่ดินจำนวน 12 ไร่ 2 งาน ปัจจุบันมีนายประทีป หวางอุ้น เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 25 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน ประกอบไปด้วย 1. นายประทีป หวางอุ้น ผู้อำนวยการสถานศึกษา 2. นางทองเทียมศรีสร้างคอม ครูชำนาญการพิเศษ 3. นายสุริยาสารนา ครูอัตราจ้าง 4. นางสาวรัชดาพรบุตรศรี ครูธุรการ 5. นางไกรวิมลโพบาย ครูจิตอาสา 6. นายวิชิตโคตรเมือง นักการภารโรง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโนนนกหอเพ็งแสนวิทยา จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โดยพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข สืบสานประเพณี ชุมชนมีส่วนร่วม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาวัฒเนนะเสยโย หมายถึงปัญญาย่อมประเสริฐกว่าทรัพย์ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีส้ม สีน้ำเงิน ในรอบปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านโนนนกหอเพ็งแสนวิทยา ได้มีการบริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน และชาวชุมชนโนนนกหอ ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนา และสนับสนุนโรงเรียนในหลายเรื่อง เช่น การทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน การบริจาคเงินและสิ่งของให้กับทางโรงเรียน การมาเลี้ยงอาหารนักเรียนในโอกาสต่างๆ ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีชุมชนที่เข้มแข็ง และมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนอย่างแท้จริง นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้ดำเนินการตามนโยบาย วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่งในหลาย ๆ นโยบาย ไม่ว่าจะเป็นนโยบายการอ่านออกเขียนได้ นโยบายการสอนแบบ Active Learning นโยบายปฐมวัย นโยบายโรงเรียนสวยห้องเรียนงาม นโยบายการเรียนการสอนผ่าน DLTV นโยบายยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นโยบายระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นโยบายเศรษฐกิจพอเพียง นโยบายลูกเสือ นโยบายคุณธรรม ซึ่งการที่โรงเรียนดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งก็เพื่อเป้าหมายเดียวคือ เด็กอุดรหนึ่งต้องเป็นที่หนึ่งนั่นเอง